เอาเปิดคนที่เปิดนะคะ
ภาษาไทยแห้งดี เล่นวิดีโอ
เบิดมางูบัก <laughs> จกอ่างเท่าไหร่
ผู้ใดพ่อเนี่ย
จะจอบ
อ่าอ่าเปิดพ่อ
มองว่างห่วงอันนี้พอดีเด้
ไปเอามองนั่นเอา
สี่
เก้าสิเก้าสิ
กบแม่แม่เด็กกบลากช่วยกันนะ
ลากช่วยกันนะ
แมน
แมน
ลากช่วยกัน
นับอย่างเงี้ยก็อยู่บ่ต้อง
ลากช่วยกันนะ
แม่นยี่สิเลย
อ่าเขียนว่า
แมนมันแมนบ่ล่ะ
แกนคุโรเฮ็ด
เนี่ย
โอ้ยแมน
เออ
เห็นบ่เนี่ย
โอ้ พูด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 ทางไหนพูดทางทางเอาเฟิร์ส
ขนาดนี้ดูไงเอาเสียมมากลนพุ่นเด้
ข้าวข้าวไปติ
เหนื่อยไงมันคืออยู่เลิกแท้
โลกเนี่ย
เด้บ่เลิก
โอ้
ระวังดีๆนะ
เอาแน่เอาแน่
ป้า
เอา
นอนขดลุงงงอยู่
เลี้ยงหุยอยู่ ป้า เอา
หมกหมก
ดูดูดูพงมัน
ยังไง ไงวะ
นี่เด็กเพื่อนไงกบอ่ะ
เออ
นี่ล่ะไงกบอ่ะ
แมน
หมกหมก
มึงโทรศัพท์
หมกหมก
แรกเนาะ ตัวงามแท้เอาไปฟาดปากบ่มีแม่เรียกลงมาอย่าง
มากับไผ
ผงบักใหญ่เนาะนี่เก้าเก้า
มองมัน ท้องน้ำเด้อ
ให้ยังกันเพิ่น
โอ้ยอย่าเปลี่ยน
ว่าอยากเบิ่ง